ซื้อไปทั้ง 2,000 นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็รีบเกินไปครับผม โคตรสวยเปิดหัว 300 กว่าบาทครับผม 312 บาททุกคน มาดิ เอาเถอะวะ มา ถือว่าซื้อไปแล้ว 2,000 กว่าบาท แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับผม มาพัดมารอบนี้คูณ 6 ไป 144 ครับผม ดอกนี้ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง SK นะทุกคน วันนี้ผมก็มาอยู่ที่เกม Lucky Neko นั่นเองนะครับเกมแมวนรกของค่าย PG นั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นแมวนรกหรือเปล่านะครับผม มาเผื่อแมวนรกจะแจกนะทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน มาเดี๋ยวเข้าเกมไปเลยนะครับวันนี้มีทุนอยู่ที่ 4,900 นะครับวันนี้เอามาหนานิดนึงนะครับมาทุนของเรา เดี๋ยวก็จะมาซื้อ free spin นะครับผม มาก่อนอื่นขอซับเซอร์ไปก่อนสัก225 บาทนะครับผม วันนี้ไม่น่าจะ ปั่นนะทุกคน <laughs> น่าจะซื้ออย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า รีบเอากำไรนะทุกคนวันนี้ โอเคครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นดูนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนก็จะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกัน โอเคครับผมเปิดมาสวยๆครับ12 บาท 60 สตางค์ครับผม มา โอเค ได้แค่ตัวคูณนะครับผม โอ้โห ตัวคูณไม่อย่างเยอะแต่ไม่ได้อะไรนะทุกคนโอ้โห มาฟรีไปดิฟรีไปดิทุกคนคูณ16ไปโอ้โห2 บาทเย็ดเค เย็ดเคยังไง19 บาทครับทุกคน ก็บวกกันไปนะครับผมเรื่อยๆ วันนี้กำไรสัก 1,000 2,000 ก็ยังดีนะครับผม ทุนเยอะนะ ไม่ได้ก็ถือว่าโคตรจะเค็มเลยนะครับทุกคน เค็มปีเลยนะ มาดิซูชิว่ายังไง36 บาทครับโอ้โหก็ถือว่าได้ตามราคาเบ็ดนะทุกคน ก็ยังดีที่บวกนะครับผมแต่ว่าเรายัง ไม่ได้แบบทุนเลยนะ ยังไม่ได้ทุนเลยนะทุกคน มาดิครับผมมาอีก12ครับผม โคตรสวยโคตรสวยครับดอกนี้60 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆครับบิ๊กวินไปดิ ได้เท่าไหร่กันนะทุกคน โอเค super mega win ครับผม192 บาทนะเพื่อน โอเค ลีก1 free spin นะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม รอบนี้ได้กำไรมาที่ 30 กว่าบาทครับผม <laughs> มาเดี๋ยวรอบนี้ขอเพิ่ม bet แล้วกัน ซื้อสัก bet 10 บาทแล้วกัน 750 ไปเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า bet 10 บาท ซื้อในราคา 750 มันจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเค ไปกันเลย ไปกันเลย แมวนรกนะครับผม เปิดหัวยังไงสวยๆหรือเปล่า โอ้โห ได้แค่ตัวคูณนะ ก็ถือว่าฟรีไปนะครับผม เจมา คูณ8 8 บาทครับผม ยังไง มีไหลนะทุกคน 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 สวยๆ โอ้โห สวยๆนะครับผม บวกไปนะ 128 บาทครับผม ไอ้เหี้ยลิ้นกูพันกันเย็ดแม่ มา รอบนี้ได้คูณมา2ตัว โอ้โห คูณ4ตัวครับทุกคน <laughs> แต่ไม่มีตัวจ่ายนะ น่าเสียดายจริงๆครับผม ตอนนี้ก็คูณไปแล้ว 26 นะ เกมนี้มันจะได้คูณเยอะ โคตรถึงโคตรเยอะเลยนะทุกคน เนี่ย คูณ 30 แต่ไม่เข้าให้นะทุกคน แต่ถ้าเข้าทีก็บวกเยอะอยู่นะ เกมนี้ บวกเยอะอยู่นะ บวกเยอะอยู่นะทุกคน 432 ครับผม โอ้โห ไม่ไหลนะทุกคน โอ้โห โอเค 504 บาทครับผม super mega win ครับผม มาลีก1หมุนจะได้หรือเปล่านะครับผม ซื้อเป็น 750 บวกมาตอนนี้ 644 ครับผม อ่ะ โอเค ก็ถือว่า ขาดทุนครับ ขาดทุนรอบนี้ อ่ะ ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อด้วยแล้วกันนะทุกคน มาเดี๋ยวรอบนี้ขอซื้อในเบส30 บาทเลยกัน 2,000 กว่าบาทนะ <laughs> มา เอาให้สุด เอาให้สุดวันนี้ มาดิ เบส30 10 free spin นะ ซื้อไปทั้ง 2,000 นะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็รีบเกินไปครับผม โคตรสวย เปิดหัว 300 กว่าบาทครับผม 312 บาททุกคน มาดิ เอาเถอะวะ มา ถือว่าซื้อไปแล้ว 2,000 กว่าบาท แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับผม มาพัดมารอบนี้คูณ 6 ไป 144 ครับผม ดอกนี้เป็นไงครับผม คูณ 10 ไป 360 มีโอกาสได้ทุนคืนหรือเปล่าวะเนี่ย เหลือแค่ 5 free spin ไม่เอาแบบยับๆนะครับผม อุตส่าห์แบบ ใจนะทุกคนกำไรหน่อยดิเพื่อน ยังไงหนึ่งรอบโอ้โหซื้อไป 2,000 กู เย็ดเคมาดอกนี้เป็นไง270ครับผมโอ้โหขาดทุน มา โอเค เดี๋ยวขอปั่นเองก่อนแล้วกันทีแรกก็ว่าจะซื้ออย่างเดียวนะทุกคนวันนี้ แต่ไม่น่าจะได้นะ โอเค ยังไงครับทุกคน เคมา สวยๆไหลมีครับผม12 บาทนะทุกคน เย็ดเค ช่างหอมละมุน มาดิ ไม่ไหวแล้วทุกคนขอซื้อไปเลยแล้วกันครับผม เอาดีครับ มาดีครับ 10 free spin เหมือนเดิมครับทุกคน 6 นาทีแล้วว่ะ ทุน 4,000 ตอนนี้ก็เหลือ 1,000 กว่าบาท แต่ถ้าผมไม่ใจร้อนนะผมซื้อทีละ700 กว่าบาทนะต่ำกว่า700ยังแบบถ้าได้กำไรก็ยังดีนะทุกคน อันนี้มันใจร้อนนะทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคน เรียบร้อยครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยผมว่าวันนี้ 4,900 4,900 ยังไง ยังไงครับทุกคน อู้810 บาทครับผม ยังไงต่อมาอีก150อู้ไหลเป็นน้ำเลย ไหลเป็นน้ำเลยทุกคนมาดิคูณ12ไปร้อยอีก บิ๊กวินครับผม โอ้โห เหลืออีก2หมุนว่ะ โอเค 2,268 นะครับผม เดี๋ยวถ้ารอบนี้ได้ทุนคืนก็น่าจะพอแล้วทุกคนเล่นต่อผมว่าไม่ไหวครับผม ไม่ไหวนะครับผม โอเค ได้มา 2,268 บาทนะครับผมวันนี้ก็ขาดทุนไปนะทุกคนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันเล่นต่อมันยิ่งจะหนักไปกว่าเดิมนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ พอใจแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนสวัสดีครับ